แอนนาเผยแม่แตงโมเตรียมโอนบ้านลูกเป็นชื่อตัวเอง สั่งเคลียร์ของให้หมด แอนนาเพื่อนสนิทของดาราสาวแตงโมนิดา ออกมาให้สัมภาษณ์ กรณีที่เจ้าตัวอยู่ๆก็นำเสื้อผ้าของแตงโมออกมาไลฟ์สดขาย จนกลายเป็นดราม่าว่าทำไมไม่เก็บเอาไว้ โดยเธอได้เผยว่าล่าสุดไปเอาเสื้อผ้าโมมาขายก็ทัวร์ลงอีก คนก็บอกว่าทำไมเอาเสื้อผ้าโมมาขาย ทำไมไปยุ่งกับเสื้อผ้าคนตาย คือตอนนี้บ้านโมมีสองหลัง แล้วได้โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว และคุณแม่เขาจะเคลียร์บ้าน และเขาเองก็ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้า เขาก็ถามแอนนาว่าจะทำยังไงดี เอาไปทำอะไรได้บ้าง แอนนาก็เลยบอกว่าปกติเวลาโมอยู่ โมชอบเอาเสื้อผ้าไปขาย แล้วเอาเงินไปทำบุญ แอนนาก็เลยบอก งั้นเอาเงินไปทำบุญใหม่แม่ แม่ก็บอกว่าโอเค เราเป็นคนเสนอเองว่าครึ่งหนึ่งก็ให้แม่เนอะ อีกครึ่งหนึ่งขออนุญาตไปทำบุญ ไปช่วยน้องหมาน้องแมว เอาไปให้โบสถ์ ก็ตัดปัญหาที่ว่าเงินจะให้แม่ แอนนาก็ควักออกเอง เพราะจะได้ไม่มีดราม่า และเงินในส่วนทำบุญก็คือ ใครซื้อมาเท่าไหร่ ก็ทำบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบ แล้วเบิร์ดก็มาช่วยคัดเสื้อผ้าด้วย วันนั้นมีแอนนา เบิร์ด แก๊งชั้นสอง ฮิปโปก็อยู่ด้วย แต่เสื้อผ้าบางตัวที่มันมี story เราก็ไม่ได้ขาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.